ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมนั่งรถไฟขึ้นมาและเราไปลุยพม่ากันดีกว่า
โอ้โหดูว่าน้ำลิฟต์แบบว่า ความร้อนอ่ะ อย่างโหด ตอนนี้ผมออกมาจากห้องเพื่อนแล้วนะครับ ก็จะมาขึ้นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะไปจุดที่นัดเจอกับเพื่อนๆนะครับ ที่จะร่วมเดินทางในทริปนี้ด้วยกันนะ แต่ว่าจะไปไหนก็ยังไม่บอก รอดูกันไปก่อน แต่ผมบอกเลยว่า สวยประทับใจแน่นอน เจอกัน
หลังจากรวมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ออกเดินทางนะครับ โดยรถตู้นะครับ ไปสู่จุดหมายนะครับ ที่เราจะไปกันนะ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะถึงจุดหมายตอนประมาณกี่โมงนะ และที่สำคัญนะครับ ช่วงที่เราเดินทางเนี่ย ที่พม่ามีสงครามอยู่นะครับ เพิ่งจะยิงกันไปไม่นานเลย เนี่ยแหละผมก็ลุ้นอยู่ว่าเราจะเข้าประเทศไปได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
เนี่ยครับวันนี้ผมมีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยนั่นคือพี่เจ
สวัสดีครับผม
เซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะว่าตอนแรกพี่เจก็เหมือนประมาณว่า แบบไม่ได้ตอบนะว่าจะไปนะก็คือแกบอกอยากไปแล้วแกก็หายไปเลย อยู่ดีแกแบบมาโผล่วันสุดท้ายเลยนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลยครับก็ทริปนี้เราก็ไม่เหงานะมีพี่เจมาด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า สถานที่ที่เราไปเนี่ยจะเป็นยังไงเราจะยังไม่บอกเป็นที่ไหนนะต้องรอดูเองรับรองว่าสวยแน่นอน เจอกัน ตอนนี้เราก็แวะเซเว่นนะครับ เพื่อที่ว่า ต้องแวะซื้อข้าวนะครับเพื่อซื้อไปกินด้านบนนะครับในช่วงเช้านะ ตรงนั้นจะไม่มีอาหารนะครับก็ไม่ได้ทำด้วยฉะนั้นเราต้องซื้อไปกินให้เรียบร้อยนะครับผม ผมบอกเลยว่าอากาศแม่งโคตรเย็น หนาวมากอะ ขนาดใส่เสื้ออย่างเงี้ยเอาไม่อยู่เลยนะ อ๋อ ต้องกินอะไรอุ่นๆแล้ว เนี่ยครับตอนนี้เราก็แวะเซเว่นนะ มากับรถตู้นะครับสองคันนะครับทริปของเราก็ กำลัง เตรียมตัวเป็นไงบ้างครับพี่เจ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
หนาว
<laughs> หนาวเหรอข้างข้างในรถหนาวไหม
ในรถหนาว
ข้างนอกอะเฉย
ข้างนอก ในรถหนาวกว่า
ๆเออผมก็หนาวในรถนะเย็นเฉียบเลยอะ
เสื้ออยู่ในเสื้ออยู่ข้างหลังเนี่ย
เรียบร้อยเลย นี่เราต้องแนะนำพี่เจก่อนนะครับพี่เจเนี่ยแต่ก่อนพี่เจเป็นอะไรนะที่เขาทำให้เราเดินไม่ได้เขาเรียกเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
เป็นโรคอะไรนะพี่ที่ทำให้เดินไม่ได้อะ
เป็นเส้นเลือดในสมองครับ
มันแตกเหรอหรือว่าไง
ตีบตีบ
ตีบเฉยๆพอตีบปั๊บนี่มันส่งผลเลยป่ะ
ใช่ ส่งผลเลยก็คือซีกซ้ายทั้งซีกก็เป็นอัมพาต
เหรอจะซีกเดียวเลย
ใช่ ใช่
อย่างโหดตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วนะผมบอกเลยโคตรฟิต
แน่นอน
แน่นอนงั้นเราต้องเอาให้ฟิตกว่าเดิมกลับมาแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันนี่เราต้องเป็นตัวอย่างเลย นะเพราะบางคนก็เหมือนแบบท้อนะ แต่ว่าเออเดินไม่ได้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นของพี่เจทำไงคือแบบ จากที่เดินไม่ได้กายภาพนี้เหรอ
ก็ กายภาพอะครับ
นานไหมพี่
ที่เป็นนี่ก็ประมาณจะสองปีนะ
ไม่แล้วที่เราเริ่มกลับมาได้อะกี่ปี ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ตอนที่กลับมาได้
อ่าประมาณแปดเดือน
แปดเดือนนั่นคือกายภาพทุกวัน
ก็ ใช่ครับ
จนกลับมาเดินได้ปกติ
ใช่
หลังนั้นก็
จริงๆมันเดินได้ตั้งแต่หกเดือนละแต่ว่ามันก็แบบเดินกระโผลกกระเพกอ่ะ
ตลอดเลย อืม อ่าอ่าแต่ตอนนี้นี่วิ่งได้
อืม ตอนนี้วิ่งได้ครับ
โอ้สุดยอด ดูไว้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเราไปดูพี่เจลุยกันดีกว่าวันนี้เป็นยังไง <laughs> นี่ครับนี่คือศาลหลักเมืองนะครับอำเภอพบพระนะ โอ้นี่น่าจะเป็นเสานะครับที่แบบว่าไว้กดนะครับเตือนสัญญาณเนี่ย นี่ครับฉุกเฉิน emergency ของที่นี่นะ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับในช่วงนี้ก็จะมีปุ่มให้กดได้ นี่จะเป็นกล้อง เนี่ยมีหอนาฬิกาตรงนี้ด้วยโอ้เพิ่งเห็นน่าจะเป็นกลางเมืองของตรงนี้นะครับเพราะว่ามีศาลหลักเมืองแล้วก็มีหอนาฬิกาตรงวงเวียนนะ อ๋อชิลมากบรรยากาศ นี่เรากำลัง อยู่ที่จุดเปลี่ยนชุดเตรียมของนะครับเตรียมตัวขึ้นเขานะนี่ครับตอนนี้เรากำลัง ขนของขึ้นรถนะครับเพื่อจะตะลุยขึ้นเขานะครับตอนนี้ก็รถสองคันนะ เดี๋ยวเราจะลุยขึ้นไปกัน เจพร้อมไหม
พร้อมครับ
นี่จัดไป
หรือเปล่า
นี่เรากำลังออกเดินทางนะครับเพื่อจะข้ามด่านนะ มืดตึ๊บ ผมลืมบอกไปนะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดตากนะครับแล้วก็จะทำการข้ามชายแดนเพื่อไปที่พม่าครับผม เป็นไงบ้างครับพี่เจ
ครับ
เป็นไงบ้าง <laughs>
เก่งตูดซะเมื่อยเลย
เก่งตูดเหรอ นี่นะครับเรามากันสองคันนะครับวันนี้
น้ำตาไหล ปวดตูดอ่ะ เราจะลงหน้าดีกว่า ทุกคนต้องเอาตัวรอด
โอ้โหดูครับน้ำลึกแบบว่า ท่วมล้ออ่ะ อย่างโหด นี่ครับรถคันหน้าคือมิดล้อนะ มาแล้วเรือ เรือ เฮ้ยน้ำเข้า
กำลังจะถามว่าไม่หนาวเหรอ
น้ำเข้าครับว่าเอ้ยทำไมเท้าเปียกๆแล้ว น้ำเข้ามาถึงข้างหลังรถเลย นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราเดินทางนะครับ แต่เลยโหดมากๆนะเด้ง <laughs> ถนนแบบออฟโรดสุดๆแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับดูดิขนาดตอนนี้มีหมอกเลยนะ มาชวนพี่เจมาทรมาน <laughs> ทรมานตูดกันไป เป็นวิถีชาวบ้านนะครับบริเวณนี้ก็จะมีชาวบ้านครับที่เป็น ชาวพม่าอาศัยอยู่นะครับ จะพูดภาษาพม่าเลยนะเขาจะไม่พูดภาษาอื่น
และที่สำคัญนะครับบริเวณด่านชายแดนนะครับที่จะข้ามจากฝั่งไทยไปพม่านั้นห้ามถ่ายรูปโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เปราะบางนะครับ ก็ยังไงก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม และสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมนะครับนั่นก็คือผ้าบัฟนะครับแล้วก็แว่นตาเพราะว่าฝุ่นตามทางเนี่ยเยอะมากถ้าไม่เอามานะผมบอกเลยว่าเละ
คือคุณเราจะขึ้นไปนะ บอกเลยว่าโคตรสวย หมอกแบบเยอะมากนะครับตอนนี้ใกล้ๆมองไม่เห็นอะไรเลย เริ่มเหนื่อย พี่เจหนาวไหม เปล่าครับ <laughs> เย็นกว่าข้างล่างเยอะเลยข้างบนอ่ะ กลางคืนนี่ไม่ต้องสืบเลย ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เขาน่าจะพักให้เรากินข้าวซื้อของนะครับก่อนขึ้นไปมุลาอินะครับก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวต้องลองลงไปเดินดูนี้ก็จะมีคนเยอะมากเลยนะครับนี่ เขาแวะกันนะครับผม โหคนน่าจะเยอะนะข้างบนวันนี้ เราต้อง ไปลุยกัน ถ้าจงให้ของกินอย่างนี้ โอ้ นี่ครับ ก็มีข้าวหลามขายนะ ก็มีชา มีกาแฟนะครับ ของกินก็น่าจะเพียบเลยนะ ความทรมานขั้นรุนแรงสำหรับผมนะครับ ในการเดินทางทริปนี้นะครับ นั่นก็คือการนั่งรถกระบะขึ้นเขาเนี่ยแหละครับ ด้วยระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ที่ใช้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับเลยทีนี้ โอ้โห แต่ผมบอกเลยว่าโคตรทรมานตูด แต่แล้วผมก็มาถึงจนได้ รอดแล้วเรา นี่นะครับ เราก็มาถึงจุดที่เราจะเดินกันต่อแล้วนะ ผมบอกเลยว่า นั่ง นั่งรถมานี่แบบโคตรทรมานนะครับ เพราะว่ามันยึกยักยึกยักมากเลยนะครับ ผมก็แบบเนี่ยครับ เป็นจุดที่ เราจะเริ่มเดินทางขึ้นไปยอดเขานะครับ จะเริ่มจากตรงนี้นะ โหดมาก ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะเดินต่อแล้วนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าตอนนั่งรถขึ้นมาเนี่ย ตูดชา เพราะว่ามัน ทางมันขรุขระมากนะครับ แล้วก็โยกเยกมากเลย คือ ถ้าใครเมารถง่ายหรืออะไรเนี่ย ผมว่าไม่ไหวนะ เพราะว่าเราจะนั่งรถขึ้นมาประมาณ สองชั่วโมงครับ สองชั่วโมงกว่าๆได้นะ ตอนนี้เราถึงจุดที่ก็จอดนะครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดินเท้าขึ้นเขาแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปจัดของแล้วก็ลุยกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราก็เดินมาถึงทางที่จะเดินไป ตรงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ ก็รอบๆห้างก็เหมือนเป็นป่านะครับ อากาศเย็นสบายมาก ทรมานตอนนั่งรถอย่างเดียว <laughs> เดินนี่ง่ายมากนะครับ แต่นั่งรถเนี่ยไม่ง่าย ใครมาก็นะครับ เตรียมใจกับการนั่งรถมาด้วย ผมบรรยากาศประมาณนี้ ป่าก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ มี ต้นไม้ ต้นไผ่อะไรครบ นกร้อง บรรยากาศชิวๆเลย นู่นเห็นยอดแล้วพี่เจ ไม่เหนื่อยแล้ว อยู่ตรงหน้านู่นเอง <laughs>
โอ้
นี่นะครับพี่เจ เป็นเส้นเลือดตีบ อ่า กลับมาฟิตเดินคิดดูแล้วกัน แน่นอนจริง นี่ครับหินฉลามน้อย ถ่ายแวะถ่ายก่อนได้ไหม เจเดินก่อนเลยก็ได้นะ ผมเดินแป๊บเดียว
พี่เดินก่อนนะ
เดินไปเลยพี่แป๊บเดียวผมอะ เนี่ยครับดูบรรยากาศดิ โห นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงเจดีย์ด้านบนนู้นนะครับ นี่นะ เห็นอยู่ลิบๆนี่ นี่ตรงนี้นะ นี่เราก็ดู โห อากาศดีมากๆครับข้างบน ผมก็เดินลังท้ายนะครับ แล้วก็ดูแลพี่เจด้วยนะ เป็นคนป่วยที่ฟิตมาก อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ถ่ายก่อนเลยก็ได้ ครับ นี่นะครับผม บรรยากาศชิวๆ อากาศเย็นนะข้างบนนะครับ มีแดดอากาศเย็น นี่ เห็นไหมครับ ด้านบนจะมีคนขึ้นไปแล้วนะ อ่า ด้านบนก็จะมีคนเดินขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปเราเดินขึ้นมาบ้างดีกว่า อ๋อเลย นี่ครับผม เข้าถ้ำทะลุมิติ ไปโผล่ฝั่งหนึ่ง ฮ่า อากาศเย็นดีจัง ก็จะมีชื่อเรียกนะครับ เจดีย์ชายแท้ <laughs> มันจะมีเจดีย์สูงนะครับ ที่ผู้ชายจะสามารถขึ้นไปได้แค่นั้นนะครับ ผู้หญิงจะขึ้นไปได้แค่เจดีย์แรกนะครับผม ผมบอกเลยว่าแม่งสวยจัดเลย นี่เรายังไม่ถึงยอดนะครับ บนยอดน่าจะสวยกว่านี้อีก อู้ สวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเลาะลงไปทางข้างอีกนะครับ มิเจลงรูนี้เลย ใช่ครับ ตามเข้าไปเลย ต้องลงนี้ไปอีกนะ ดูวิวเนี่ย โอ้โห โคตรดี ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดตั้งแคมป์นะ จุดตั้งแคมป์นะครับ จะอยู่ตรงนู้น นะ เห็นไหม เขาตั้งแคมป์กันนะครับ ตรงนู้นนะ ไป เดินไปดีกว่า เดินไปเรื่อยๆ ครับ เอาดิพี่มา จะถ่ายให้ นะพี่เขาเดิน เห็นเจ ไหวไหม
ไหวครับ
โอเค มุมไหนพี่ มุมนี้เหรอ อ๋อ โอเค นี่นะครับ ทางสันเขานะ เรียกสันเขานะครับ สวยมาก ดูบรรยากาศสองข้างทาง คือจริงๆสำหรับคนที่แบบมือใหม่จริงๆอ่ะ เดินได้ง่ายนะ ง่ายมากๆ ถ้าไม่เหนื่อยเลย แต่ว่า มันจะยากตอนนั่งรถแค่นั้นเลยครับ นั่งรถที่นานมากๆ ที่เหลือคือแบบเดินแบบ สบายอ่ะ เด็กก็เดินได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะครับ ก็เดินง่ายมากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วย สำหรับใครที่ชอบอะไรแนวนี้นะครับ ชอบภูเขาอะไรเงี้ย ผมว่า หรือลองมาน่าจะชอบ แต่อาจไม่ชอบตอนนั่งรถแค่นั้นเองเลยครับ แค่นั้นเองเลยที่อาจจะไม่ชอบเหมือนที่ผมมาเนี่ย ผมไม่ชอบเพราะว่าการนั่งรถมันทรมานมาก รีบไปก่อนก็ได้ รีบไปหาที่ปักเต็นท์ เดี๋ยวจะได้มุมไม่สวยไง
ถ้าอยากได้มุมดีๆนะครับ ต้องรีบขึ้นมาจองที่ไว้นะครับ ไม่งั้นอาจจะอดนะ
เดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อนดีกว่า ผมกางเต็นท์ตรงนี้เลยนะ ตื่นมาตัดวิวตรงนี้เลย จัดไป นี่เป็นไง บรรยากาศเต็นท์ผม มองไปนะ เพื่อเจอวิวนี้ ว้าว ไงล่ะ สวยไหม เปิดหน้าต่างมาก็เจอวิวแบบนี้เลย สุดยอด
สำหรับใครที่มีความเครียดจากการทำงาน ผมว่าลองมาให้ธรรมชาติปัดเป่ามันดูนะครับ ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลย
นี่ครับ แต่ผมจะพาเดินไปตรงจุดนั้นนะ ก็ต้องลงจากหน้าผามาหน่อยนะครับ ไม่ไกลมากก็ผมว่าเป็นจุดที่สวยจุดหนึ่งเลยแหละ ที่ยังไงมาแล้วต้องไปถ่าย แต่ก็ต้องเดินระวังนะครับ ว้าว สวยเลยบอกเลยว่าวิวตรงนี้มันสวยมาก ดูดิครับ โอ้โห สวยจัด โห เป็นอีกมุมที่ไม่ควรพลาดครับ มุมนี้ ไงล่ะ โอ้โห สวยเลย เราจะเดินไปตรงหน้าผากันนะครับ หน้าผาบนภูเขานะ มาแล้วต้องขึ้นไป เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่ามาไม่ถึง โหดูดิ ดีทุกมุม โหครับ พอแสงแดดส่องลงมาบนหญ้านะ มันกลายเป็นสีทอง สวยไปเลย ไหนครับ เดี๋ยวเราซัดขึ้นเนินไปหาข้างบนกันดีกว่า ดูดิ ข้างบนจะสวยงามแค่ไหน ไปดูกัน นี่ครับ โอ้ นี่ครับ จากมุมล่างๆมองขึ้นไปนี่เราเดินลงมาไกลเหมือนกันนะ จากที่ตั้งแคมป์ โอ้โห นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับ เดินกันต่อให้ถึงสุดปลายทาง ไปไปไป เดินคนเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าคนอื่นเขาร้อนเขาไม่เดินมากันนะครับ มันก็ค่อนข้างไกลจากจุดตั้งเต็นท์นะ มีผมนี่แหละบ้าซัดคนเดียวเลย โหดอยู่แล้วเรา
ในช่วงที่ผมเดินทางขึ้นมาบนเขานะครับ จะเป็นช่วงวันเกิดของผมพอดีนะ เพื่อนๆก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าผมเป็นคนชอบเดินทางคนเดียว ทำอะไรคนเดียว แต่ครั้งนี้นะครับ ผมได้มาจอยทริปกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยนะครับ สำหรับการเดินทางร่วมกับผู้อื่นที่ไม่รู้จักนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชวนผมขึ้นมานะ เพราะว่ามันทำให้วันเกิดปีนี้ของผมนะครับเป็นวันพิเศษที่จะอยู่ในความทรงจำของผมไปอีกนานเลย
เราไปดู มันสูงแค่ไหน <laughs> ใครกลัวความสูงอย่านะอย่าทำตามนะ เพราะว่ามันสูงมาก โอ้ยเสียวขาเลยนะ นะผมแพลมาให้ดูนะ ดึง โอ้ มองเงี้ยไม่สูงนะ แต่จริงๆ สูงมากเลยนะครับ ดูดิโอ้โห สวยมากๆแล้วก็สูงมากๆด้วย นี่นะครับความสูงที่ผมบอกคือดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่สูงถ้ามายืนตรงหน้าผาเหมือนผมอะโคตรสูงเลย นี่ครับวิวแบบเต็มๆนะผมเก็บมาให้ดูเลย ลมแรงมากเลยครับข้างบน
ความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไปกับทรงโจรโซนนครแล้วเจอกันครับ